ฝูงบินผาดแผลง August 1st ของกองทัพอากาศจีน จัดแสดงการบินด้วยฝูงบินขับไล่ J-10 จำนวน 6 ลำ เมื่อวันที่ 8 มีนาคมที่ผ่านมาที่กองบิน 6 ดอนเมือง ได้รับเสียงชื่นชมอย่างมาก นี่เป็นการแสดงบินครั้งที่ 2 ของทีม August 1st หลังจากครั้งแรกเป็นการบินซ้อม เพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ 88 ปีกองทัพอากาศไทย และครบรอบ 50 ปี การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีน มีการแสดงบินผาดแผลงเป็นเวลากว่า 30 นาที ฝูงบินร่วมแสดงสมรรถนะทางอากาศด้วยการบินผาดแผลงพร้อมควันสีแดงขาวน้ำเงิน ซึ่งเป็นสีธงชาติไทย และสีทอง แสดงถึงมิตรภาพสีทอง 50 ปี ความสัมพันธ์ไทยจีน
海外表演都是展示中国军的标准，
สมาชิกทีม August 1st หวังว่าการแสดงครั้งนี้จะช่วยสร้างความประทับใจ
精彩绝伦的表演，不断走出国门。
และส่งความปรารถนาดีของชาวจีนผ่านการแสดงทางอากาศ ขณะที่ผู้ชมบอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่ได้ชมการแสดงบินด้วยเครื่องบินที่จีนพัฒนาขึ้น
我国自主研发的飞机飞来那一刻，我对自己是中国人感到无比的骄傲。
ในฐานะชาวจีนรู้สึกภาคภูมิใจมาก
上世界舞台，
สมาชิกทีม August 1st อีกคนบอกว่าภูมิใจที่ได้เป็นตัวแทนของกองทัพอากาศจีนในเวทีโลก
我们 深感自豪。我
และมีส่วนร่วมในการสานมิตรภาพและสันติภาพ ทีม August 1st ก่อตั้งขึ้นเมื่อกว่า 60ปีก่อนจัดแสดงการบินกว่า
风采，为传递和平友谊贡献我们的力量。
700 รายการใน 170 ประเทศทั่วโลก